เอาเลื่อนไปเลยครับเลื่อนไป นี่ครับนี่คือมาตรการที่หนึ่งนะครับเนาะมาตรการที่หนึ่งในเรื่องของการคุ้มครองพื้นที่อันนี้จะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่นะครับเพิ่มประสิทธิภาพเนาะ มีโครงการสนับสนุนเรือนะครับโครงการ อันนี้เรือได้มาแล้วนะครับปีนี้พอดีโอกาสดี นะครับได้ขอเรือไปเปิ่นสนับสนุนเรือมาให้แล้วนะครับเขาก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือในการ ดูแลพื้นที่และก็ในการสนับสนุนภารกิจอื่นๆเลื่อนเลยครับ อันนี้เป็นเรื่องของการจัดการถิ่นที่อยู่อาศัยนะครับจัดการถิ่นที่อยู่อาศัยเพราะว่าภารกิจหลักๆของเขตห้ามล่าก็คือว่าดูแล ชนิดพันธุ์สัตว์ป่าตามประกาศพร้อมกับดูแลถิ่นที่อยู่อาศัยอันนี้เป็นภารกิจหลักเลยครับเพราะฉะนั้นเขาจะให้ความสำคัญกับภารกิจตรงนี้เพราะว่ามันเป็นหน้าที่หลักเนาะอย่างที่สองก็คือ ในเรื่องของการ ป้องกันหรือลดผลกระทบ จากสัตว์ป่าที่จะไปมีผลกระทบกับพี่น้องชาวบ้านที่อยู่รอบพื้นที่ นะครับอันนี้เป็นภารกิจที่สองแล้วภารกิจที่สามก็คือในเรื่องของการที่จะประชาสัมพันธ์ให้ พี่น้องรอบพื้นที่เนี่ยได้หู้เกี่ยวกับภารกิจของหน่วยงานแล้วก็ได้หู้ถึงความสำคัญของ หนองเล็งทรายครับเลื่อนเลยครับ แผนการใจประโยชน์และการป้องกันนะครับหันเข้าว่ามันมีอย่างเยอะแยะมากมายนะครับมีเรื่องของการจัดทำเส้นทางศึกษาธรรมชาติการทำธนาคารสัตว์น้ำกุ้งหอยปูปลานะครับอันนี้ จะเป็นแห่งภารกิจหนึ่งที่สามารถที่จะ สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศได้นะครับถามว่า ทำยากก็ ธนาคารกุ้งหอยปูปลา นะครับผมไปศึกษาเรื่องมันไม่ยากเลยแต่ว่ามันจะต้องเกิดจากความเข้าใจของพี่น้องชุมชนรอบพื้นที่โดยเฉพาะคนที่เปิดหาป่าอยู่แล้วอย่างเมื่อกี้นะครับที่เราไปดูนะที่ผมชี้ว่าตรงนี้เขาจะสงวนไว้ตรงนี้คือตรงไหนที่มันเปราะบางตรงไหนที่เขาควรจะเก็บไว้เขาก็ต้องเก็บซึ่งมันก็อาจจะมีผลกระทบกับชุมชนมีผลกระทบกับพี่น้องที่เปิดหาอยู่หากิน แต่ว่าพื้นที่มันเปลี่ยนครับบริบทของหนองเล็งทรายมันเปลี่ยน นะครับถ้าเขายังขืน ดื้อดึงว่าเมื่อก่อนหาตรงไหนก็ได้นะคือสภาพมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะสภาพมันเปลี่ยนไปแล้วเขาก็ต้องเปลี่ยนนะครับเขาซึ่งหน่วยงานเองก็พยายามที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่บ่ได้อะไรอย่างนะครับ หันกันครับ เนี่ยโครงการเรานี่นะครับผมว่าเขาสามารถที่จะรวมตัวแล้วก็ทำกันได้นะตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนฮักหนองเล็งทรายก็ได้นะครับเพื่อที่ จะมีในเรื่องของการใช้ประโยชน์อย่างที่ตั้งกลุ่มหนึ่งได้รายงานเมื่อกี้นะครับเรื่องของป่าชุมชน เนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้อง มาทำแล้วเขาก็ต้องตอบโจทย์ให้ได้ว่า จริงๆแล้วหนองเล็งทรายเนี่ย ปีหนึ่งอ่ะ เรามีเงินรายได้เราตอบโจทย์ทางเศรษฐกิจของชุมชนรอบพื้นที่ได้ตัวใดอันนี้เอาเฉพาะทรัพยากรก่อนนะครับหากุ้งหาปูหาปลาเนาะแต่บางคนเปิ่นบ่เข้าใจนะครับมันก็เป็นเรื่องของหลายๆฝ่ายที่จะต้องช่วยกันทำความเข้าใจนะครับเนี่ยการบริหารจัดการน้ำแบบมีส่วนร่วมนะครับอันนี้เป็นการใช้ประโยชน์ต่อไปครับมาตรการด้านที่3ในการนะครับการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
มีรายได้เท่าใด
เห็นไหมครับ มันจะต้องพัฒนาไปสู่ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ คือถ้าเราผลักดันถ้าเราทำทรัพยากรตรงนี้ให้พร้อมที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ผมว่าเศรษฐกิจก็จะดีครับ แล้วคนขายก๋วยเตี๋ยวคนขายเข้าอยู่ ในกาดแม่ใจเนี่ย เพื่อจะมีส่วนร่วมกับ การที่จะช่วยกันทำให้ขับเคลื่อนให้ หนองเลงซ้ายนะครับให้หนองเลงซ้ายเนี่ย มันจะไปสู่เป้าหมายในเรื่องของการท่องเที่ยวได้ไดเพราะถ้ามันมีการท่องเที่ยว ตัวเปิ้นเองนะครับเปิ้นจะเป็น เรียกว่ากลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลักเลยเพราะคนมาแอลก็ต้องกิน แม่นครับคนมาแอลก็ต้องกินกินที่ไหนก็กินที่ร้านคนมาแอลก็ต้องซื้อของฝากอันนี้คือสิ่งที่ เราพยายามที่จะให้มันเกิดต่อไปนะครับ พัฒนาลานกลางแจ้งปลูกผักแหลกปลาพุทธอุทยาน จังหวัดพะเยานะครับลานกิจกรรม ซื้อที่ตามห้อย ผมเขียนไว้ครับว่ามีในเรื่องของการท่องเที่ยวล่องแพชมหนองเลงซ้าย บางคนหันจะไปล่องกันเนี่ย ไอ้ยังจะเอาไม้ที่ไหนมาแปลงแพจะผมบอกแล้วไงว่ามันต้องสร้างสิ่งเหล่านี้ มันต้องสร้างครับมันต้องสร้าง เขาว่าอาจจะว่าได้ ทำมาได้ใจแต่ว่าถ้าเขาบ่สร้างนี่ครับณวันนี้เขาบ่สร้างเขาบ่ทำเขาบ่เริ่มนับหนึ่ง มันก็ครับมาเริ่มนับหนึ่งแล้วเมื่อใดมันจะ2 3 4 5 6 7 8 9 10ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมว่าถ้าเขาเริ่มนับหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชุมชนเป็นคนเริ่มนับหนึ่งเองนะครับ เรื่องงบประมาณเนี่ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวงบประมาณมันจะวิ่งมาเองมันจะทุกคนก็อยากจะมาสนับสนุนเพราะว่าเห็นแล้วนะครับมันตอบโจทย์ได้ไงว่างบประมาณที่เราลงไปเนี่ย นะครับ เพิ่นจะถามเลยว่าโครงการที่คุณทำเนี่ยอย่างแรกเลยมันจำเป็นไหม จำเป็นก็ สอง ทำแล้ว ชุมชนชาวบ้านได้อย่าง นะครับทำแล้วชุมชนชาวบ้านได้อย่างสาม มีระบบติดตามความโปร่งใสยังไง เนี่ยครับเวลาเขาไปเขียนไปของบหรือขอโครงการอะไรอย่างนะถ้าเขาตอบโจทย์3โจทย์นี้ได้นะครับโอกาสที่จะได้งบประมาณค่อนข้างสูงโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะ กลุ่มนะครับกลุ่มที่เป็นองค์กรเอกชนแต่ถ้าเป็นรัฐแต่ถ้าเป็นหน่วยงานรัฐอย่างผมเนี่ย ต้อง เอาไปไว้ลำดับสุดท้าย นะครับถ้าเป็นหน่วยงานรัฐนี่มันจะเป็นเจเอะต่อไปครับพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว อันนี้ในเรื่องของการสร้างแหล่งเรียนรู้อยากจะพัฒนาตรงนี้นะครับคือเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เขาบอกกันตะกี้น่ะถ้าเขาทำให้เป็นแหล่งเรียนรู้ได้ครับใครก็อยากมาเรียนรู้ผมไม่ได้ว่าอย่างไรตะกี้อู้ถึงห้วยตึงเท่านะครับ ตึงเท่ามันจะมีอย่าง สู้เขามันจะได้แต่ เขานั่งเป็นห้องว่าเขา นั่งเฝ้า เพชรเวียดงามไม่นี่แหละเขาทำไมผมมาจ่วยกันเจียวนั้นไหนล่ะกัน นี่หันว่าเฮ้ยนี่มันคือเพชรนะมันไม่ใช่มาหินจมอยู่ในขี้โคลนนะซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางปกครองไม่ว่าจะเป็นทางท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอนะครับจังหวัดเนี่ย เปิ้นกันระดมกันเข้ามาช่วยแต่ว่า มันยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะ เอาเพชรไปประดับแหวนเนี่ย เขาไปช่วยกันเจรไนอย่างน้อยก่อนนะครับเนี่ย ผมเขียนไว้หมดนะเนี่ยไอ้ตัวนี้ผมรู้ครบแล้วเดี๋ยวผมจะ <laughs> เดี๋ยวไอ้ต้อง ยังตัวนี้ครับการ ศึกษาผลกระทบนะครับพอศึกษาผลกระทบแล้วเนี่ยครับต่อไปเนี่ย แข่งไหน ในนักกีฬาตกป่าชะโดรอชะโดทั้งหลายนะเปิดแข่งไหม
ที่สหรัฐอเมริกานี่เป็นดูดบดเลยเนาะบึงใหญ่ๆทั้งหลายเพื่อจะเอาตัวนี้ออกอะ
ครับ
แล้วก็เอาสัตว์นั่นไปอนุบาลให้ก่อนแล้วก็ ปล่อยแห้งจนมันตายแล้วก็ ลงมาใหม่
แล้วค่อยเอานั่นลงมาใหม่ครับซึ่ง
ค่ะ เจ้า
ในประเทศ
เพิ่นมีเงินเนาะ
ที่พัฒนาแล้วนะครับเนาะในประเทศที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วเพิ่นจะมองเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของระบบนิเวศนะเป็นเรื่องสำคัญมาก นะครับแม้แต่ว่าป่าตัวหนึ่งเพิ่นก็ต้องเอาออกไอ้พวกนี้มันเป็น alien species พวกเนี้ยต้องเอามันออกแต่บ้านเขามันยากครับเพราะว่ามันต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องใจหาวิธีนะครับหาวิธีเป็นเกม เนี่ยเรื่องของการเลี้ยงปศุสัตว์
ซ่อนอีหวกเออซ่อนอันลูกปลาชะโด
เรื่องของการสร้างพืชอาหาร
เอามาแลก
นะครับพืชอาหารพืชสมุนไพร
ใครได้จะได้ก็เอามาแลก
แต่ว่าไปประชุมเนาะทาง คุณหมอสาธารณสุขอำเภอนะครับเพิ่นก็แนะนำว่าเอ๊ะแล้วเขาปลูกต้นไม้แล้วทำไมเขาบอกปลูกสมุนไพรด้วยเพราะว่าที่โรงพยาบาลแม่ใจแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลแม่ใจเนี่ยเพิ่นต้องการสมุนไพรเยอะมาก นะครับเพิ่นต้องการสมุนไพรเยอะมาก ทำไม ถามว่าแล้วเขาเอาไปทำไปปลูกในหนองทรายได้ก็ผมบอกผมยินดีครับ ไอ้อย่างก็แล้วแต่ที่มันจะทำให้
ไผ ไผตะไคร้
การขับเคลื่อนการ
ปูเลยไผ ไผคือปูเลยนี่นะแล้วก็พริก
ฟื้นฟูหนองเลงทรายให้เป็นสีเขียวได้ผมพยายามจะทำครับต่อไปครับ
ใส่อันนี้นะ ใส่ได้
เรื่องของการส่งเสริมนะครับเรื่องของการส่งเสริมที่บอกตะเกียก็คนเปิดยังบอกฮู้จักแต่หนองเลงทรายคนยังบอกฮู้จักเลยเขตห้ามล่ายังบอกฮู้จักเลยนะครับแล้วเป็น จะมาช่วยได้จะได้ นะครับผมได้ทำโครงการเขาจะต้อง ออกไปนะครับออกไป สื่อสารให้กับ ตังเจ้าบ้านให้กับชุมชนให้ได้นักที่สุดว่า ต่อไปถ้าทำหนึ่งแล้วมันจะได้สองสองแล้วมันจะเป็นสาม นะครับต่อไปครับ อันนี้เป็นแผนการจัดการบริหารองค์กรอันนี้ก็เป็นส่วนงานของการ พัฒนาของหนองเดี๋ยวผมดูแผนที่ครับเดี๋ยวผมขอดูแผนที่ครับ อันนี้ตะกี้ผมฉายดูแล้วกันนะเนาะว่า มันเป็น
วันที่29เจ็บมาก
โครงล่างผมทำไว้ตั้งแต่ประมาณก่อนปี
เจ็บกสบ 29
น่าจะเป็นปี 60นะครับน่าจะเป็นปี 60 ที่ผมมองไอ้
ส่งวันที่ 29 ก็มี 28 วันเลย อืม บ่ส่งตำบลวันที่29
ใน ประเทศปี62 60นี่ประมาณปี6 62 63เนี่ยเพราะว่าตรงนี้
ตำบลเนี่ย
เป็นนั้น อันนี้ละเป็นกองดินละนะครับ
เก็บเฉพาะคนเก่า
เนี่ยมันมีผลจากการเปลี่ยนแปลงเนาะมันมีกองดินเขาก็จะต้อง
ส่งเข้า
ทำกองดิน
กลุ่มเลยกัน
ให้เป็นพื้นที่สีเขียวก่อน
ส่งเข้ากลุ่มเลย
นะครับแล้วก็ค่อยไปฟื้นฟูระบบนิเวศต่อไปเลยครับ อันนี้เป็นแนวทางในเรื่องของการที่จะ ฟื้นฟูนะครับการฟื้นฟูระบบนิเวศและสร้างความมั่นคงทางอาหารแก่ชุมชนพื้นที่หนองเล็งทราย นะครับอันนี้กว้างมากเนาะโดยกิจกรรมก็คือใจน้อมนำศาสตร์พระราชาในเรื่องของการปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับภายใต้การทำงานคือ รักษา ไอ้ส่วนไหนที่มันดีอยู่แล้วนะครับส่วนไหนที่มันดีอยู่แล้วส่วนไหนที่มัน
สืบสานต่อยอด
มีอยู่แล้วอย่างเช่นปลาไข่อย่างเช่นปลาสลาดปลาบัวที่มันมีอยู่แล้วเขาก็ต้องพยายามรักษาแบบให้มันลดน้อยถอยลงไปกว่านี้แหละ นะครับชนิดพันธุ์สัตว์น้ำที่มีอยู่ในหนองเขาก็ต้องรักษานะครับเขารักษาแล้วยังบอกพอ ต้องเพิ่มพูนครับ เพิ่มพูนคือเพิ่มให้มันมีปริมาณที่เยอะขึ้น เนาะเพิ่มให้มีปริมาณที่เยอะขึ้นนะครับ หรือแม้กระทั่งที่ว่า ในเมื่อ มันถูกรบกวนไปแล้วอย่างเช่นกล่องดินเนี่ยครับเขาก็ต้องมาฟื้นฟูเนาะมาฟื้นฟูด้วยหลักการของผมนะครับหลักการของผมคือผมใช้คำว่า เพิ่มพื้นที่สีเขียวเชิงนิเวศป่าไม้ เนาะเพื่อปรับปรุงถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านะครับก็จะมีผังนะครับถ้าเราดูแล้วก็จะเห็นว่า มีผังนะครับ โดยที่ สีเทานะครับเนาะอันนี้เป็นกล่องดินที่เขาหันที่เขาวนมาที่หันที่อยู่หน้าเนี่ยนะครับพื้นที่สีเทานะครับจะใจในเรื่องของการปลูกป่า5ระดับ ปลูกป่า5ระดับ นะครับปลูกป่า5ระดับ โดยที่อยากจะให้ พี่น้องชาวบ้านเนี่ยเข้ามาช่วยกันนะครับคือหนึ่ง ปลูกต้นไม้ที่เป็นไม้ยืนต้นหลัก นะครับเนาะสองนะครับ ปลูก อะหยังที่เขากินได้ ปลูกอะหยังที่เขากินได้ สาม ปลูกพืชสมุนไพร ที่เขาสามารถที่จะส่งขายต่อยอดเอาไปขายให้กับ โรงพยาบาลในใจซึ่งเป็นมีความต้องการมาก นะครับแต่ว่า ในกระบวนการผลิตนะครับมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากหน่อยเพราะว่าสมุนไพรพวกนี้ มันบ่ชอบสิ่งที่เป็นเคมี
ต้องเป็นสิ่ง
สิ่งที่เป็นเคมีโดนเคมีไปได้
ตาย
เรียบร้อยหมดครับ แต่ถ้าบ่เป็นเคมีเปิ่นจะขึ้นได้ดีเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็เลยถือว่าจะ สร้างเป็นพื้นที่ ปลอดภัยทั้งทางด้านอาหารและก็สามารถเป็นแหล่งผลิตยาเนาะครับเนาะแล้ว แหมส่วนหนึ่งก็คือพวกไม้ที่เป็นไม้เถา เขาปลูกมาเต้ามาแตงมาฟักนะครับหรืออันอย่างก็แล้วแต่ ซึ่ง ผมได้ลองทำแล้วผมได้ให้เจ้าหน้าที่ผมลองทำในพื้นที่นี้แหละนะครับ อยากจะให้ท่านไปดูแต่มันเข้ามาได้เพราะว่ามันเป็นขี้เปิ้ลวันนี้นะครับมันเป็นขี้เปิ้ลอันนี้คือ สีเทาครับพื้นที่ประมาณ50ไร่ เนาะพื้นที่ประมาณ50ไร่ ที่เขาจะต้องมาช่วยกันในเรื่องแต่ว่าปลูกไปด้วยใช้ประโยชน์ไปด้วยนะครับหรือมันเป็นการ apply จากปลูกผักแลกปลาที่ ครูชัยเคยเอากลุ่มแม่แม่บ้านสีห้อยเนี่ยมาทำนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่ง ดูแลผัก ของปลูกลูกฝังแต่ว่าถ้าเขาห้องน้ำต้นไม้ที่เขาเป็นต้นไม้รักมันก็ได้ หับน้ำมันก็มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตเพราะว่าอย่างเพราะดินของหนองต่อนี้หน้าวันนี้นะครับปลูกอย่างก็มาขึ้นไมยราบยังตาย คิดว่าไมยราบมันความทนมันขนาดไหนครับผ่านหน้าฝนเนี่ยอาจจะเขียวชอุ่ม แต่พอเข้าแรงมายืนต้นตายครับ คือมันบ่มีธาตุอาหารอย่างไรเพราะนั่นมันเป็นความท้าทายของเขา นะครับ ส่วนที่สองก็คือในเรื่องของการ จัดทำลานกิจกรรมแต่ที่ท่านว่ามันน่าจะมีลานกิจกรรมคือคนเฒ่าคือ คนได้มา แสดงนั่นแสดงนี่อันอย่างที่เป็นหีดเก่าหอยเดิมนะครับอันอย่างที่เป็นหีดเก่าหอยเดิม เขาจะเอามาตรงนี้เขาจะเอามา รวบรวมไว้ตรงนี้เพื่อที่จะได้ รักษาเนาะสืบสานรักษาต่อยอด ตาม ที่ในหลวงรัชกาลที่10เปิ่นได้กล่าวไว้นะครับแล้ว ในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ ก็จะมีการปลูกป่าที่เป็นผมฮ้องว่าเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับชนิดป่าของเมืองไทยที่ภาคเหนือเขามี เนาะที่ภาคเหนือเขามีเนี่ยครับที่ภาคเหนือเขามีเนี่ยที่ผมอธิบายไว้ตะกี้มันมีป่าอย่างห้อง ผมจะเอามา สร้างคือตรงนี้คือเป็นศูนย์เรียนรู้และก็แหล่งเรียนรู้นะครับรวมถึงในเรื่องของการทำเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เนาะเขารักษาไว้แล้วนี่เขาช่วยกันฟื้นฟูไว้แล้วนี่ แล้วเขาจะน่าจะได้ให้คนที่เปิ้น มาแอวหนองเลงซ้ายเนี่ยเปิ้นได้ไปสัมผัสใกล้ๆเหมือนหมูเฮาเนี่ย นะครับ ได้ไปสัมผัสใกล้ๆเหมือนหมูเฮาเนี่ย ได้ไปหันคน ซองแซะได้ไปหันคนตั้งจำ นะครับ ได้ไปหันอย่างที่ใกล้ๆเขาจะทำยังไง อันนี้ก็เป็นแหมอันหนึ่งที่อยากจะทำนะครับ รวมไปถึง เรื่องของการพัฒนาจุดชมวิวอย่างต่างๆนะครับ เนี่ยมันก็จะตอบโจทย์สามโจทย์ ที่ว่าไว้ตะกี้มันนะครับ
นี่ใส่ร่องแล้ว
สังคม
มันทางขึ้นเอาไปปักกลางที่
เนาะเขา มีหีดห้อยอย่างเขากับเอามา
เสาไฟฟ้า
รวบรวมกันไว้เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับเศรษฐกิจนะครับ
ทดมาไว้อย่างน้อยก็ได้นะ
พัฒนา
ทดอยู่นี่มันน้อยก็ได้
สู่กระบวนการในเรื่องของการตอบโจทย์ในเรื่องของการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องชุมชน
สายมันตรงมันขาดตึงเนี่ย
แล้วก็ในเรื่องของ
ทางขึ้นเป็นแต่นี่
สิ่งแวดล้อมอันนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่ามันเป็นภารกิจหลักของหน่วยงานอยู่แล้วนะครับ
ยังขึ้นยังได้นะ
และถามว่าปัจจุบันนี้มันเกิดอะไรอย่างขึ้นห้อง นะครับ ท่านจะหัน